โอเคเนาะท่านผู้ชมก็วันนี้เราจะมาแปลกนิดหน่อยเนาะ ก็คือวันนี้เราติดแอนิเมชันแบบติดที่เหี้ยเนาะโอเคมาวันนี้เราจะทำ Q and A กัน เริ่มกันเลยดีกว่ามาจากที่อันแรกกันดีกว่า เอ่มพี่คะช่วยดัดเสียงโอลีให้หน่อยจัดไป โอนิซัง พอนะกูขี้เกียจ ไปอันต่อไปเฮ้ยไอ้บิ๊กเอาอันต่อไปมาดิ
โอเค
โอเคมา พี่ช่วยทำแอนิเมชันเหมือนพี่เดือพีซหน่อยทำไปแล้วนะตรงนี้แล้วพี่ช่วย เอ่อแล้วพี่มีเกมอะไรบ้างครับ พี่มีเกม Free Fire อาร์ วี Roblox แล้วก็ Minecraft Terraria Call of Duty พับ จี มีเยอะน้อง TikTok อ่ะเปลี่ยนละเปลี่ยนละตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะดูจำไว้ไอ้โง่ คือไม่ตั้งใจจะด่าเนาะแต่อยากด่า มันรำคาญอะคือเข้าใจปะเราทำ intro ไม่เป็นแล้วบังคับ โอเค Q and A อันต่อไปเอ่มพี่ชอบดอกไม้ อะไรคะชอบสีอะไรคะ เอ่มผมชอบดอกไม้ เป็นดอกดาวเรืองครับเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองเป็นวันเกิดวันเดียวกับผมเลย แล้วก็ชอบสีอะไรชอบสีแดงฟ้าน้ำเงินนะครับ ไปเอิมพี่ฮะ เล่นมุกเซียวหน่อยครับ โอเคนะ มุกอะไรดีนะเดี๋ยวขอนึกก่อนโอเคมุกนี้แล้วกันในท้องฟ้ายังมีหมู่ดาวแต่ในใจเรามีแค่เธอคนเดียว จบนะครับ โอเคก็คิดว่าเป็นยังไงบ้าง กับการทำแบบนี้เนาะก็ ถ้ารู้ก็ถ้าใครทำเป็นก็มาช่วยสอนกันหน่อยสิเพื่อน <laughs> โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ